ให้มากๆที่สุด แค่ไปเหาะค่ะดะ
บิวพลังบิว ฮ่าฮ่าฮ่าไม่มีใครสู้สามารถ ข้าได้ เฮ้ย ฉันจะทำให้แกลอยไปไปบ้าบ้า แกไอ้ แค่อยากเล่นกับ RPG ของฉันใช่ไหม อย่ายิง รำคาญ ล็อกรหัส เปิด เปิด ไม่ลอยไม่ลอย เฮ้ย โอ้ใครเล่นนาก้ามามามา มามามา ทนไม่ไหวแล้ว ฝรั่ง เขาดูได้ ฉันจะไปขอคุณเขาละ ใครเอ่ยมั่ง บอกมาดิ ยอมรับมันนะ ฆ่าฟันหักตาย เอ้ย รับโอ้รับไม่ทัน เฮ้ยอะไรโอ้ยอะไร เฮ้ย เดี๋ยวนะ รถนี้แหละอ้าว
West Coast cats could use a little exercise. I'm gonna killing you with a song that's close to my heart.
ไม่รถมันไป ฉันไม่ขับรถไปให้โง่หรอก คนอย่างฉันน่ะ
You asshole!
ไม่ขับรถไป อ๋อรถแรง เฮ้ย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  บ้าก็ไม่เลยเฮ้ย รู้ไหมว่านี่เป็นอะไร ฮะ ฉันทำเป็นเฮ้ย จันจัง ฉันวิ่งเร็วกว่ารถแลมโบกินี่ ฉันขับรถ โอ้ย จะได้ ไอ้งั้นแค่ผู้หญิง
You screw up my life again.
แต่ฉันต้องข้ามกัน ข้ามกัน รถลอย
Come on, get in there.
จะใช้ของใครไม่รู้
You're really pissing me off. You're going down.
นายกมีอะไรไหม
I request cover fire.
แล้วใครทำอะไรล่ะ
Getting on my nerves.
เอาเอาเอากูฝากไว้ชีวิตแล้วไม่เอา ใครยิงอยู่เหรอฮะเอามา อย่างนี้นะ
Come
วิ่งแข่งกันทำไม
Get out of my way. Go, go, go.
Go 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 เอาอะไร go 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 นี่แหละ go go go
Move.
พ่นไฟไปกันเอาระเบิดไปกิน ฉันจะวางระเบิดที่แกเพราะแกมัน go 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 อยู่ใช่ไหม
I ain't your bitch, officer.
ฉันไม่ตายไม่พื้อฉันไม่ตาย
Bitches.
ดียักใช้เครื่องเทพแล้ว
One man scored a point.
ที่ฉันขับรถ ลายเพราะว่ามันไม่มีรถที่คันเอา
When the rest of the world discovers TV, they'll be able to see this.
รถในนาย รำคาญไม่อยาก เห็นรถมันถ้าฉันเห็นคันไหนนะฉัน
Isn't that amazing? Was paid to
ชนให้หมด
We love sports for
ชน
Stay in tight and
เปิดไหม
let's go to the
เอาดีๆเออ
side.
ดีมาก
Yeah, the Wolves. Hey, Eric, my name's Jason, and I'm a Wolves fan.
เปิด
Where's that going? I don't
ไม่เปิดเลย
be bothered, but I will
ฉันขอฝากรถด้วยนะฉันจองรถ ถ้าใครรักไป ตายแน่ ฉันเอาเล่นอะไรกับไอ้พวกนั้นดี เอาอาร์พีจีกว่า ฉันเกลียดแล้ว ไป เห็นไหมฉันหายตัวไปได้
I see him, I see him. I'm a cop hunting. Now, son.
ฉันไม่เอาปืนลูกซองหลายๆหรอก ฉันฆ่ามาแล้วไม่ใช่เหรอ ใครมา ใครมาตายนะใครมาตายฉันบอกแล้วมาอีกเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย ลองเลยด่ะเอาเลยเลยมาเลย โอ้นึกว่ามา
You won't catch me, fool!
วางให้ทั่ว ฉันวางให้ผิด ฉันเป็นอมตะอยู่ใกล้ระเบิดก็ไม่ตาย เฮ้ยไอทิศวมันหวะ
ฉันคือเบนชิต้า
ฉันชื่อเบนชิต้า ไปโกสุดๆแล้วแกทำให้ฉันดาวเฮ้ย ฉันไม่เอาไม้ลายๆหรอกใครสั่งให้เอาไอ้เป็ด โอ้ ขอโทษด้วยที่ผมทำไม่สุภาพนะครับ ผมคือเจนนิเฟอร์นะครับ ผมชื่อเล่นชื่อเอสนะครับเปิด เล่นกันหนอกแน่เฮ้ยทำไมรถผมอยู่วันนั้นไอ้นายไอ้น้องนายไอ้น้องนาย ไอ้น้องนาย รถฝูลอยไปเลยขึ้นบนขึ้นฟ้า ผมชื่อเอ็นนะครับนี่คือ GTA ลาคอมแฟต อย่ายิงบ้านจ้า ขึ้นไปเลยไปเฮ้ยฉันขอรถนี้ฉันจอง
มันยิ่งอยากแดกเร็ว
ดีแล้วผมชอบรถแบบนี้ ผมชอบผมก็ต้องทิ้ง เพราะว่ามันลาย ยัง ไอ้นายฉันจะจำแนกรถแก ฉันจะทำให้รถแกขึ้นมาอยู่บนฟ้าเลยเล่นลูกซองใช่ไหม เล่นลูกซองทำไมรถแกไม่ขึ้น นี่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  นี่นี่นี่ เอาระเบิดไปกินเข้าไป วันนี้ดีใจจัง วันนี้เราได้ขายนาย โอ้ยวิ่งโอ้ยตามโอ้ยวิ่งแข่งกับมันฉันแพ้มันแล้ว โอ้ยฉันแพ้พลังตัวเองโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงมันแรงมันโอ้ยโอ้ยเอาไปไหนอ่ะ ไปขอที่บ้านดีกว่า ผมกลับอะไรมัน แต่เปิดแล้วมันนัว เดี๋ยวพี่มันฝนนะว่ะ ไม่ใช่พี่ ว่าชัวร์นะนั้นเพื่อน ชื่อว่าไอตูดมิน สมมติ ออกกำลังกายไอพิชิตัน ยกล้อยกโอ้ เออ โอ้ไอ้นาย เอา ฉันรถถีบฉันไม่มีวันระเบิด แต่บางทีฉันก็ถูกจับเพราะว่ารถถีบหน้าโง่คันหนึ่ง ฉันลงดีกว่าฉันไม่แน่ใจเลย ดีมาก รถถีบไฟไหม้มันก็นั่นได้เอง ไปเอาคันใหม่ดีกว่า รำคาญ เฮ้ย ขึ้นไปเลยไป ไปไกลๆสุดดีฉันไป ไปสู่สวรรค์นะโอ้ยถีบโอ้ยฉันต้องขโมย อย่านะอย่านะ ฉันรักของฉันก็ได้ ไปนะ แกนี่มันชั่วนี่นะ ระเบิดบ้านไอ้อ้วนดีกว่า สมูทสวิงสมูทสวิงตายแล้วระเบิดแน่ เฮ้ยเดี๋ยวระเบิดบ้านตัวเองลืมไปในบ้านฉันมีรถโนอาโย แข่งก็ไม่ได้ เฮ้ย อย่างนี้แหละอย่ายิงรถ บอกว่าอย่ายิงรถ ยิงรถคนอื่นนะเว้ย รถตั้งเยอะเรียกมายิงรถฉัน ตบนะ ตบฟันหลุดเลย โอ้โนโนโน ผมคือนายนะครับผมไม่ได้ตกนานจัดเปิดไฟดีกว่า ไม่ได้ แล้วผมปิดทำไม โอ้ยเฮ้ยเล็กเล็กเล็ก อ๋อไอ้นายไปไหนฉันอยู่นี่ นี่โทโบขั้นสุดยอด โทโบขั้นสุดยอดโอ้โนโนอ๋อ ผมหนีไอ้นายไปถึงเมืองสามเลย นะครับ อ้าวช่วงเดียวเลยใช่ไหม ผมขี้คร้านใช้ฝืนเริ่มจากนั้นนะ ปังปัง เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราออฟอย่างนี้เลย มีรถผมน้ำมันอีเม็ดต้องเติมน้ำมัน อุ้ยไอ้นายขอบคุณที่ชนตูดรถฉันน้ำมันอีเม็ดนะ ลองลงขึ้นมาจะได้เทอร์โบนะครับ ชนมาเลย แกทำฉันรถแตกยางแตกแกต้องชดใช้ในสิ่งที่แกทำ โอ้พอแล้ว
น้ำ
เออจริง โอ้โหโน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  โอ้โหบินไปแล้ว เอาไม่เอา บินดีกว่า เปิดระเบิด ไปได้ทุกเมือง จะไปเมืองไหนก็ได้ อาจจะชอบ รถไฟรถไฟเอ้าเดี๋ยวส่งดาวแล้วทำไมอ่ะ ไอ้บ้านจับฉันไม่ได้ที่แท้ก็ไม่แน่ฮะ ไปเมือง4เมือง5เมือง6เมือง7เมือง8เมือง9ถูกนายจับไอ้บ้าจะไม่ถูกนายจับขนาดนั้น ไปไว้หน้าแต่ดู ฉันนี่ฉันคุดเขาชนเขาแล้ว ฉันได้กุบโผล่แล้ว
ไปเมืองไหนแล้วนายไม่จับนะครับ
ครับไม่รู้มันจบดาวไหมเฮ้ยจะมาเนี่ยไหนแกอยู่ไหนอะ เฮ้ยขอลูกน้องเป็นเพื่อนดีกว่าอุ้ยกะหรี่กะหรี่ เฮ้ยไอ้อ้วน เอาไปเลยลืมไป มา จำไม่ได้เลยอยากขอคนไปเผื่อมันเป็นเพราะไฟเยอะ ต้องอยู่ไกลๆเลยนะ ไอ้ขาวใครวะ เท่ดี ขอก็ไม่ได้ ลงแล้ว ไอ้นายฉันเกลียดรถแกมากเฮ้ยรถเต่านี่หว่า เฮ้ยรถเต่าอุ้ยรถเต่า อุ้ยรถเอ๋เลยรถเต่า เฮ้ยรถเต่า
เอา
เต่า
วันนี้เราจะมาขับรถเต่ากันนะครับ
เออ
ซึ่งมันหายากมากนะครับ
ร้ายมากๆ แกน่ะทำรถฉันระเบิดนะมันหายากมากแฟนฉันไม่ให้รถดีฉันทำดีกับมันมากพอแล้วแต่ฉันจะปกป้องมันฉันยังไม่ได้ใช้ตัวโบ รถแกพังแต่รถฉันไม่มีมัน นี่เมืองสามนะครับรถเต่าต้องหาที่เมืองสามนะครับในเมืองหนึ่งเมืองสองผมไม่เจอเลย ไอ้รถแตกเนี่ย ไอ้รถอีแตนถ้ามีรถอีแตนแกก็รอไอ้นายใครไปใส่อะไรหรอฮะ อยากใส่ไข่อีก เดี๋ยวไปที่บ้านเลยแบบนี้ นี่คือโรงจอดรถนะครับ โรงจอด ทำไมเชียร์ อยากเพลงดีกว่า เอา ไอ้นายไม่บาย
รถไฟไหม้นะครับแต่รถก็ไม่ระเบิดนะครับ
รถนี้มันร้ายผมถึงมันจะหายากผมก็ยอม ตีเม็ดตีเม็ด หลุดหลุด แกไม่ให้ฉันรักรถเลยให้ฉันรักรถเต่าเหมือนเดิมเนี่ยนะ ไม่มีวันฉันบอกให้ลงมันลงไม่ได้ แหกนายจับฉันได้
ขณะนี้โดนจับนะครับ
นะครับ ผมเซ็งมาก
ไม่รู้อาวุธหายไหมนะครับ
ถ้าหายไม่มีวันยอมจะทำให้มันจับดาวให้ดูนะครับ เห็นไหมผมกลายเป็นคนธรรมดาพ้นได้ที่เอา
ขณะนี้เราจะเข้าไปแก้แค้นตำรวจนะครับ
เอาอะไรไปเล่นกับมันดีเดี๋ยวเอาระเบิดไปวางมันดีกว่า อ๋อเอาปืนเจี้ยวๆมันจะได้ไม่รู้สึก ฮะฉลาดจริงเรา เฮ้ย ฉันขี้ค้านแปลงร่างเลยนะแต่ถ้าแกทำให้ฉันโกรธมากๆมีชีตัน จะออกมา
หรือเรียกย่อๆว่าลิงยักษ์นะครับ
ไปใต้แล้ว ฉันยังไม่ทันได้ทำอะไร อ๋อลืมไปฉันขอโทษโอ้ยเงินเยอะหนักขอบใจมากไอ้ตุ๊ด
เราจะไปสำรวจโรงพักกันนะครับ
จะเล่นอะไรฮะ บุ๊กบุ๊กเลยของก็ได้ จะบอก
เอาเลย
เอาไหมนับเอาไหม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 เอา
เอาเลย
หนึ่งสองสามลาก่อนเลยนะครับ